หลังจากที่เรา เปิดออเดอร์ไว้หลังเลิกงานนะครับ ทีนี้แล้วก็กลับ มาดู อีกครั้ง ดูผลลัพธ์นะครับ เริ่มจะ ใกล้จะชน TP เข้ามาแล้วนะครับ คู่ที่ไม่ได้ ตัว A ไม่ได้ติ๊กสีชมพูไว้นะครับ คือเป็นระบบ เทรดเองนะครับ ส่วนที่ได้ สีชมพูนี่คือ เป็น auto trade นะครับ เรามาดูนะครับ ติ๊กออก จะเริ่มเกี่ยวแล้วนะครับ พอถึงที่ ผมตั้งไว้มันก็จะ ตัดกำไรให้อัตโนมัตินะครับ ที่ 1 เหรียญนะครับ จับตาดูให้ดีครับ ใกล้แล้ว ดูคู่นี้ครับปอน CAD กับปอนออสวันนี้วิ่งดีมากสังเกตนะครับ ตั้งไว้ที่ 1 เหรียญนะครับ เริ่มจะล็อกกำไรแล้วครับ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้ว เริ่มจะล็อกกำไรแล้ว ถ้าลดลง ต่ำกว่า 1 นะครับ ก็จะตัดกำไรให้อัตโนมัติ แต่ว่าถ้าเพิ่มขึ้นมากกว่า 1 ก็จะล็อกไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูครับออเดอร์นี้ จะชน TP ไหมเอ่ยเรียบร้อยครับผม ให้กำไรไปเรียบร้อย 1 เหรียญ การทำงานของ Auto Trade ก็ประมาณนี้ครับ ติดตาม EP หน้านะครับ ขอบคุณครับ หลังจากที่เรา เปิดออเดอร์ไว้หลังเลิกงานนะครับ ทีนี้แล้วก็กลับ มาดู อีกครั้ง ดูผลลัพธ์นะครับ เริ่มจะ ใกล้จะชน TP เข้ามาแล้วนะครับ คู่ที่ไม่ได้ ตัว A ไม่ได้ติ๊กสีชมพูไว้นะครับ คือเป็นระบบ เทรดเองนะครับ ส่วนที่ได้ สีชมพูนี่คือ เป็น auto trade นะครับ เรามาดูนะครับ ติ๊กออก จะเริ่มเกี่ยวแล้วนะครับ พอถึงที่ ผมตั้งไว้มันก็จะ ตัดกำไรให้อัตโนมัตินะครับ ที่ 1 เหรียญนะครับ จับตาดูให้ดีครับ ใกล้แล้ว ดูคู่นี้ครับปอน CAD กับปอนออสวันนี้วิ่งดีมากสังเกตนะครับ ตั้งไว้ที่ 1 เหรียญนะครับ เริ่มจะล็อกกำไรแล้วครับ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้ว เริ่มจะล็อกกำไรแล้ว ถ้า ถ้าลดลง ต่ำกว่า1นะครับ ก็จะตัดกำไรให้อัตโนมัติ แต่ว่าถ้าเพิ่มขึ้นมากกว่า 1 ก็จะล็อกไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูครับออเดอร์นี้ จะชน TP ไหมเอ่ยเรียบร้อยครับผม ให้กำไรไปเรียบร้อย 1 เหรียญ การทำงานของ Auto Trade ก็ประมาณนี้ครับ